ชวนคลับจัดโปร ชวนคลับจัดโปรจัดโปรจัดโปร ชวนคลับจัดโปร
94
ให้ได้ติดตามสำหรับชวนขับจับโปรด้วยนะคะ
94 FM
วันนี้มีโปรเอาใจสาวๆนะคะ เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาด โดยเฉพาะสาวๆ จะต้องสวยเป๊ะเปอร์ <laughs> เป๊ะปังนะ ส่วนจะปังต้องปังปุริเย่ใช่ไหมช่วงนี้ไม่ใช่ปังปีหน้า <laughs> ไม่ใช่ เดี๋ยวช่วงหน้าดีกว่านะคะ มาตามกันค่ะในช่วงของชวนคลับจับโปรค่ะ
94 FM
คุณกำลังฟัง 94 FM Club
94 FM Club.
คลื่นเพลงฮิตทั้งไทยและสากล
94 FM.
ครบทุก solution สำหรับบ้านทั้งหลัง พี่ช่างก็ชอบ เจ้าของบ้านก็ปลื้ม SCG Home บุญถาวรหาดใหญ่ ตลาดวัสดุและสินค้าตกแต่งบ้านในที่เดียว
อยากซื้อปูน SCG ปูนตราเสืองานหลังคา
มีครบพร้อม roof solution
แล้วหลอดไฟสายไฟล่ะ
มีครับ
งานสี งานไม้ เกษตร เครื่องมือช่างล่ะ มีไหม
ก็มีครับ ที่นี่เขามีหลายโซน ตั้งแต่ส่วนหน้าบ้าน ห้องน้ำ ห้องครัว ปรึกษาทีมงานมืออาชีพจาก SCG ได้เลยครับ SCG Home บุญถาวรหาดใหญ่ ก่อนถึงสี่แยกทางไปสนามบิน 074 260 900 และ 063 078 0888
Yeah, this is X Life. This is X Spirit. ทุกลิมิตมีไว้พิชิต ออกไปกับ All New Isuzu X Series เหยียบให้มิดเพราะความสปอร์ตคือชีวิต จัดเต็มกับชุดแต่งแบบ X Stylish เพราะ my life is lit infinite เร่งแรงออกไปให้เต็ม spirit ออกไปใช้ชีวิตแบบ Infinite X Life All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิต สุดขีดสไตล์ X
ที่อีซูซุสหมอเตอร์สำนักงานใหญ่ลพบุรีราเมศ
074 820 777
สาขานครหาดใหญ่เยื้องยว
074 820 666 จะบ้านแบบไหน สุธาทิพย์ก็มีให้เลือก คุณภาพมากกว่า 18 ปี มี 50 โครงการ
อยากได้บ้านเดี่ยวขับรถแป๊บเดียวจากตัวเมือง
สุธาทิพย์ฮิลวิลเลจเส้นสีภูตัดใหม่ รถไม่ติดน้ำไม่ท่วม มีบ้านหลายแบบเริ่มต้น 3.4 ล้าน
อยากเปิดโฮมออฟฟิศคิดทำการค้า หาทำเลในเมือง
สุธาทิพย์ทุ่งเสา อาคารพาณิชย์ 3 ชั้น เริ่มต้น 4.5 ล้าน
อยากซื้อบ้านสวยๆ ราคาสบาย
สุธาทิพย์คึกฤทธิ์4เฟส 2 ทำเลขายดี ใกล้บิ๊กซีคลองแห ทาวน์เฮาส์แค่ 1.99 ล้าน เรายังมีทำเลอื่น ๆ อีกเยอะ โทรคุยกันครับ 074 426 878 9 Facebook โครงการบ้านสุธาทิพย์
ชวนคลับจัดโปรจัดโปรจัดโปร ชวนคลับจัดโปร มาแล้วนะคะทักกันเลยค่ะในช่วงของชวนคลับจับโปรกับดีเจหลินสำหรับวันนี้ศุกร์ที่ 9 ตุลาคม ไม่ใช่สิศุกร์ที่ 2 ตุลาคม <laughs> หลงปฏิทินอีกแล้วนะจ๊ะ เอาล่ะเรียกว่าวันนี้มีเรื่องราวหลายข่าวซึ่งเมื่อสักครู่ได้ย่อยไปเรียบร้อยแล้วแต่ตอนนี้เราจะมากันที่โปรร้อนแรงอีกโปรนึงค่ะเอาใจสำหรับคุณสาวๆกันบ้างดีกว่านะคะกลับมาตามคำเรียกร้องค่ะหลังจากที่ต้องบอกว่าหลายคนอาจจะพลาดเมื่อครั้งที่แล้วด้วยนะคะสำหรับโปรนี้ที่จัดเต็มค่ะสำหรับ Bobbi Brown อีกหนึ่งโปรนะคะด้วยของแถมที่เรียกว่าหลายๆคนจะรู้เลยว่าเขาจะเด่นในเรื่องของเมคอัพนะคะโดยเฉพาะ อุปกรณ์ในการแต่งหรือว่าโทนสีหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็จะเป็นแนวที่เป็นสีธรรมชาติสวยแบบเนียนๆอย่างเงี้ยนะคะแน่นอนค่ะสำหรับในแบรนด์จาก Bobbi Brown เองเนี่ยก็มีจุดเด่นตรงพวกอุปกรณ์ด้วยเหมือนกันคือชุดแปรงสำหรับการแต่ง makeup artist นะคะแปรงเขาขนดีมากสวยมากนะคะเรียกว่าอาจจะทำให้หลายคนเนี่ยรู้สึกว่ามันแต่งหน้าง่ายขึ้นแล้วก็แต่งแล้วสวยง่ายขึ้นนะคะดังนั้นต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่ง item ที่หลายคนอยากได้จัดมาสำหรับครั้งนี้เลยค่ะเป็นโปรที่เขาเรียกว่ากลับมาตามคำเรียกร้องจากครั้งที่แล้วที่เคยแถมแล้วก็ถ้าเกิดหลายคนไม่ทันโปรครั้งนู้นนะคะลองดูสำหรับครั้งนี้ค่ะก็คือซื้อรองพื้นรุ่นใดก็ได้นะคะไปคู่กับผลิตภัณฑ์อะไรก็ได้ของเขาอีก1ชิ้นนะคะก็จะรับไปเลยค่ะสำหรับแปรง Full Coverage Face Brush นะคะในไซส์จริงเลยขนาดไซส์จริงเลยนะคะตัวใหญ่เลยเดี๋ยวหลินจะขึ้นรูปให้ได้ดูด้วยนะคะว่านี่หน้าตาเป็นแบบนี้ทางนี้ทางนี้นะจะซื้อแบบว่าเป็นรองพื้นคู่กับแป้งรองพื้นคู่กับลิปสติกหรือกับจะเป็นเขียนคิ้วจะเป็นตัวอื่น item อื่นยังไงก็ได้นะคะคู่กับผลิตภัณฑ์ใดก็ได้นะคะแต่ว่าของแถมมีจำนวนจำกัดนะจำนวนจำกัดนะคะ ของแถมจะเขาบอกว่าให้เริ่มช็อปได้ตั้งแต่วันนี้ถึงอาทิตย์ที่ 4 ตุลาคมก็คือมีเวลาช็อป 3 วันของแถมมีจำนวนจำกัดแปลว่าถ้าหมดมันก็จะหมดนะยังไงแล้วซื้อก่อนได้ก่อนแล้วกันเนาะรีบนิดนึงแล้วกันสำหรับใครที่บอกว่าอาจจะชอบแบรนด์นี้อยู่แล้วก็อาจจะใช้อยู่แล้วก็ลองดูลอง match กับอะไรก็ได้สักชิ้นหนึ่งรับไปเลยนะคะเป็นแปรง Full Coverage Face Brush นะคะในขนาดไซส์จริงมูลค่าถึง 2,400 บาทด้วยกันสำหรับตัวรองพื้นก็เลยจัดมาในราคาเนี่ยนะแปะราคาพิเศษมาให้ด้วยตัวนี้เขาบอกว่ามูลค่า 2,150 บาทนะแล้วก็จะไปซื้อกับ Eyeshadow เป็นแบบเป็น palette ก็ได้หรือลิปสติกประมาณ 1,300 ก็ได้นะคะส่วนคลิกลิงก์มีแปะไว้ให้ถึง2ช่องทาง2ห้างด้วยกันนะคะไปซื้อออนไลน์ค่ะไม่แน่ใจว่าถ้าอันนี้ซื้อที่สาขาจะได้หรือเปล่าลองสอบถามดูโปรนี้อาจจะได้นะคะซึ่งก็ไม่ได้เฉพาะว่าออนไลน์ก็ได้นะคะสิทธิ์ส่วนลดก็มีไปตามสิทธิ์อยู่แล้วและยังไงของแถมลองถามดูก็แล้วกันนะคะแต่ว่าเขาแจ้งว่าถึงวันที่4ตุลาคมเท่านั้นนะคะสิทธิพิเศษแบบนี้โปรนี้เอาใจคุณสาวๆจะได้สวยเป๊ะปังกันนะคะ ชวนคลับจัดโปรจัดโปรจัดโปร ชวนคลับจัดโปรทักคุณสุภพรไปด้วยนะคะ เข้ามาดูไลฟ์เรียบร้อย ส่วนท่านไหนที่มากดไลค์กด love ตอนหลังก็ทักไว้ก่อน ขอบคุณมากเลยนะคะ บางคนอาจจะบอกว่าตอนนี้กำลังไปตามดูไลฟ์สำหรับ การรายงานคดีน้องชมพู่ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเขารายงานตอนบ่ายสองยังมีเวลาอีกนิดนึงนะจ๊ะ ยังตอนนี้ยังไม่ได้
94 FM.
คุณ
ตอนนี้จะเป็นบรรยากาศความชุลมุนมั่วๆกันอยู่
94 FM Club.
คลื่นเพลงฮิตทั้งไทยและสากล
94 FM.
คุณกำลังฟัง 94 FM Club หาดใหญ่ ฟังเมื่อไหร่ก็ใช่ ทั้งไทยและสากล ผลิตรายการโดย บริษัทพีทูล่าเวิร์กช็อปจำกัด โทร 074-244-666 ฟังสดออนไลน์และแอบดูดีเจได้ที่ www.94fmclub.net
เพลงอื่นตามมาแล้วกันนะคะ ยังคงอยู่ต่อกับหลินค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ามีเพลงเพราะให้ได้ฟังกันที่ 94 FM Club เหมือนเดิมนะคะ และอย่าลืมค่ะ ติดตามทั้งทาง Facebook ของ 94 FM Club ก็ได้ หรือว่าจะเป็นทาง YouTube นะคะ เป็น Channel ของ 94 FM Club รวมไปถึง Official หลักของเราทางเว็บไซต์ด้วยนะคะ จะได้ดูสตรีมมิ่งสดๆ แล้วก็ฟังสดได้ตลอดต่อเนื่องนะคะ www.94fmclub.net ค่ะ เดี๋ยวไว้วันจันทร์ค่อยมาตามกันใหม่กับโปร ในช่วงของชวนคลับจับโปรกับดีเจหลินนะคะ สวัสดีค่ะ
94 FM.
คุณกำลังฟัง 94 FM Club
94 FM Club.
คลื่นเพลงฮิตทั้งไทยและสากล
94 FM.